เออนะผมก็ได้เออเข้า อาร์ วี มากับคุณแดนนะ
เอะเราเล่นตัวอะไรดี
แล้วก็เออผมก็ได้เล่นหน้ากับเขานะ ซึ่งเหมือน เออจะมีหัวจะปวดแม่งก็เล่นทาร่านะแล้ว ชื่อเฮียหรือเปล่าเนี่ย เออกูไม่ได้ยิ้มกูเหยิน
ไม่อยากเล่นซับ
แบ็คเล่นแบ็กแมนส่วนไอ้เฮียอันนั้นก็เล่นเป็นลอเรลนะ ผมก็เลยแบบว่าเออเล่นคาเคนนะ
ผมเล่นปลาหมึกแล้วกัน
เออกูได้เปิดแบทรอคาเคนมานะแล้วก็แบบ เออ
กูตัวเหี้ยด้วย Forest of Rain
คิดว่าจะเล่นตัวคาเคนอะ แต่ก็นะ สุดท้ายกูก็เล่นอาญาแล้วก็จะเปิดบัตรทดลองมาแล้ว และเหมือนคนแดงเขาจะเล่นเอลสุ ซึ่งพอเข้ามาสู่ในเกมก็ผมก็ได้กดเซอร์โลไปแล้วคนแดงเขาก็เลื่อนลงหน้าผมไปแล้ว แล้วผมก็เปลี่ยนเอ่อออร่าบัฟเป็นล้างอะนะ
สีเหี้ยวะ อิซิรานะ
เออแล้วคนแดงเขาก็บอกว่าเรามาเลนกลางนะ เออแล้วผมก็เดินดองแดงดองแดงไปเพราะไม่รู้จะทำอะไรก็ต่อไปก็เดินตามคุณแดนไปเพราะเห็นว่าเอลซูเขาจะ ไปเวทปากคนอื่นเข้านะซึ่งมันเป็นนิสัยที่ไม่ดีมาก อ๋อใช่ทีมเขามีเอลซูด้วย
จ้วงมันจ้วงมันจ้วงมัน
คุณแดนทำการแบบไล่ตอดปลาหมึก
จ้วง
และตอนนี้เหมือนว่าคุณแดนสถานการณ์คุณแดนจะเริ่มวิกฤต พอคุณแดนฆ่าได้คุณแดนทำไง
ไม่มีเกาะ ไม่มีเกาะ
คุณแดนคุณแดนจะตายหรือเปล่าโอ้โหไม่ตายจังหวะที่กด flicker หนี แล้วก็ได้ first blood ไปอย่างชิวๆ
ลืมลดเสียงเกม
จังหวะนี้คุณแดนได้เดินเข้าพุ่มและชิดกระแพงแล้วก็ทำการเล็งอิลสูไป เหมือนกับเมื่อกี้ว่าจะโดนเต็มๆเลยนะโดนอากาศอะ
โอ้โหตอนนี้ปลาหมึกวิ่งมาแล้ว
ผมจะได้ทำการเดินใช้ skill หนึ่งไปไม่ใช้ใช่หรือเปล่า แล้วตอนนี้เน็ตกูก็เริ่ม ping นะ มันแล้วตอนนี้พอเน็ตกู ping เสร็จ กูก็นึกว่าคุณแดนเขาอยู่เฉยๆนะแต่จริงๆเน็ตกู ping อยู่
ปลาหมึกวิ่งมาเดี๋ยวกูรีบลดเสียงเกม
ใช่แล้วแล้วคุณแดนเขาก็แบบ
จังหวะนี้เอลซูกับปลาเอ้ยจังหวะนี้ปลาหมึกเอลซูทำไง
เขาแบบเหี้ยเลยแล้วเขาแบบ โอ้โหยิงไปยิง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 วัดกับปลาหมึก
แม่เป็นอาญารู้สึกว่ากูฟันเลยอัดคลิปเลย
และแบ็กแมนก็เหมือนจะอยู่ในพุ่มแล้วไม่ได้ช่วยเหี้ยเลย ดูช็อตเมื่อกี้นะทุกคนช็อตช็อตเมื่อกี้แบบยิงเข้ามันเต็มเลย
ไฟ เอลซูมันจ้วงปอมึงหนีสิเกม
แล้วพออย่างนั้นพอเพื่อฆ่าบัสไปได้นะจู่ๆเออลิงฝั่งศัตรูเขาก็ห้าวตีนะเขาก็เลยโดดมาเพื่อจะเอาแบ็กแมนนะ
เฮียลิงมันหนัง
แต่โทษทีพอดีแบ็กแมนกูเก่งเกินแบ็กแมนกูไปตายแล้วกลายฝ่ายลิงที่ตายไปแทน
ลิงมันหนังแจก
พร้อมกับเออปลาหมึกที่ห้าวตีหนึ่งตัวนะทำให้แบ็กแมนตายแต่มันก็ตายแทน ไม่ได้ผลเสียไม่ได้ผลผลได้ผลเสียเหี้ยเลย
ทาราเอา
สุดตอนนี้เหมือนเห็นว่าปลาหมึกมันอยู่คนเดียวเลยทำการยิงไป พอนั้นก็เข้าไปหาปลาหมึกแต่ยูจูเอลสุก็มาจากไหนไม่รู้
ทุกคนอาจจะงงหน่อยนะเพราะว่าผมไม่ได้เปิดโทรศัพท์นะทุกคน
แล้วผมก็จึงทำการกด ulti ไปเพื่อความอยู่รอดของคุณแดน
อาจจะเสียงคุณกองแห่งงาน
แล้วก็ได้กดล้างไป ไม่กูกดเกาะก่อนแล้วก็กดล้าง แล้วก็เข้าไปเอาฮิวแล้วก็คุณแดนก็รอดมันจากไฟได้
โอ้โหเต็มๆครับเมื่อกี้
กับการสองหนึ่งและ ulti แล้วปลาหมึกกด
เต็มลมแล้วอมยิ้ม
ulti ฟรีๆนะ
เฮ้ยมึงเอาลิงวัดหนังเออลิงวัดหนัง
พอนั้นก็เห็นลิงมันอยู่คนเดียวนะก็เลยจะจ้วงลิงนะแต่
เออเหี้ย
ตอนนี้ผมกดทาร่านะอยู่ๆแบบ ลิงลิงก็เรียกพวกมาสองสามตัวนะดูเหมือนช็อตนี้แบ็กแมนจะเข้ามาเสริมทาร่าไปทาร่าเป็นไงเมื่อกี้ทาร่ากด
ไอ้ไอ้
ulti ไปแล้วหรือเปล่ายังฮะ ผมจะลงจะทาร่า แล้วประกอบแบ็กแมนแทน ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้ทำไมผมถึง
เขาไม่รู้หรอว่ามึงหายตัว
โดนจิตโดนบันดาลไปก่อแบ็กแมน เออมันนี่เอลสูปะเออเอลสูเฮียกูไม่เอ็นแมนแบ็กแมน ร้อยป้อมฟิวชิวฮะ ตอนนี้เคยเห็นว่าบัสมันกำลังเอามังกรนี่แบบเอานะคือแบบมีทาร่ากับกูสองตัวเรียกจูฟอร์เรนเจโนชิงชองชิงชองชิงชองดีไม้มา แล้วก็จะเก็บเก็บทาร่าได้ไหมโอ้โหมีลิงบัดหนังมาอีกตัวแต่ลิงก็ตายไปด้วยความรวดเร็ว โอ้โห legendary ครับลาดลิง last shot ทาร่าตึง
เออฮะอายุมีห้า
last shot กูเฮียไม่รู้ตึง
สามวิมีฮิว
ทาร่าตายเพราะโดนฟอร์เรนฆ่าจังหวะนี้ฟอร์เรนลดน้อยทำไง
โอเคฮิวก็หมด
ฟอร์เรนวิ่งหนีไปครับเพราะว่าสองหนึ่งก็ไม่ไหวนะครับถึงจะเป็นปรมาจารย์ฟอร์เรนโล่ม่วง จังหวะนี้โอ้โหแบ็กแมนเข้าไปลุยในป้อมครับกับเลือดที่เสียไปอย่างมาก แหม่ ช็อตนี้มันจริงๆจังหวะนี้ทาร่า
ดูให้อาญา ดูไว้ช็อตนี้อาญาจะเอ็น
จังหวะนี้ ตัวที่เอาลูกลืมจังหวะนี้อาญาต้องเอ็มแล้ว แล้วพอจากนั้นนะก็ดูเหมือนว่าทีมผมนั้นจะเอา dark ได้นะ กับตอนนี้ผมเกาะรอเลี้ยวนะแล้วก็รอเลี้ยวก็ทำการไล่ตามปลาหมึกไปด้วยความโหดเหี้ยมพอนั้นผมเห็นคุณแดนมาผมก็เลยลงจากคุณแดนแล้วไปเกาะเออผมก็เลยลงจากรอเลี้ยวแล้วไปเกาะคุณแดนแทน ตอนนี้โอ้โหฟอร์เรนกับปลาหมึกมาคุณแดนบอกกูไม่หวั่นโอ้โหกูกดล้างจังหวะนี้กูทำไงหนีดิรอเฮียล่ะ
ลาก่อนลูกเมีย
โอ้โหจังหวะนี้กูโดนฟอร์เรนกับปลาหมึกไล่ตามลุมชะกันจังหวะนี้หมดทางสู้จริงๆเลยกด skill หนึ่งไปแต่กดไม่ติด ก็น่าช็อตนี้กูก็ตายนะ
แบ็คแมน
แล้วก็ดูเหมือนว่าเออแบ็กแมนจะเอาเออ Abyssal Dragon ได้ กับเลนกลางที่กำลังแบบท้าลากำลังถูกกำลังเอาหน้ามุดเข้าไปในตีน แล้วพอจากนั้นพอผมเกิดผมก็ได้เห็นคุณแดนแล้วเกาะคุณแดนแล้วก็บอกให้คุณแดนแบบ ล้างแค้นปลาหมึกกับฟอร์เรนที่มัน กระโดดถีบเมื่อกี้ผม ผมเป็นเมื่อกี้พอนะพอล้างแค้นเสร็จแล้วก็ คุณแดนคิวไปจมูกครับก็นะคนเก่งก็แง่เหี้ยคอหนีบห้าดาว
เมื่อไรเมนกูจะเกิดนะ
กูจะเอาเหี้ยอะไรพี่เนี่ย คนแดนโดนซุ่มคนแดนเลยยิงกลับ
ตัวครับจังหวะนี้
แต่เหมือนแต่เหมือนจะไม่โดนคนแดนจะผมก็ต้องทำการกดไลค์ให้คนแดนกับอิลูเมียแต่อิลูเมียไม่เยอะเข้าไปอยู่ในวงกูไง เออ และจังหวะนี้ก็เหมือนว่าคลิปจะเข้ามา จังหวะนี้คุณแดนใกล้ตายผมทำการการตด skill หนึ่งไปให้คุณแดน โอ้โหจังหวะนี้โอ้โหจังหวะนี้กูตกกูตกกูเลยทำการกดตีป้อมรัว โอ้โหพออย่างนั้นลิงก็ได้ทำพอนั้นแบ็กแมนก็วิ่งไปตีป้อมรอดรอบเดียวแล้วป้อมก็แตกเลย จบ